สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาทำการเปรียบเทียบ 2 พระเอกที่อยู่ในมังงะเรื่องเดียวกันแต่คนละภาคนะครับ แต่อยู่ในจักรวาลเดียวกัน นั่นก็คือมิโดริยะ อิซึคุพระเอกของ My Hero Academia กับโคอิจิพระเอกของ My Hero Academia ภาค spin-off วิจิลันเต้ซึ่งเราจะมาเปรียบเทียบความเหมือนความต่างของ 2 ตัวละครนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็มาทำความรู้จักโคอิจิแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ โคอิจิเนี่ยเป็นพระเอกจากมังงะภาคแยกของ My Hero Academia นะครับ ซึ่งมีชื่อภาคว่า My Hero Vigilante ซึ่งเป็นจักรวาลเดียวกันกับ My Hero Academia นะครับ แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก่อนที่เดกุจะได้เจอกับออไมประมาณ 5-6 ปี โคอิจิไม่ใช่โปรฮีโร่มืออาชีพ เขาเป็นนักเรียนมหาลัยคนหนึ่งทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านสะดวกซื้อ แล้วก็มีงานอดิเรกเป็นฮีโร่นอกกฎหมายหรือที่เรียกกันว่าวิจิลันเต้ซึ่งเขามีความสามารถคือ Slide and Glide นะครับ หรือว่าลื่นไถลและก็เหินเวหาทำให้เขาเนี่ยสามารถลื่นไถลไปตามพื้นตามกำแพงได้ ส่วนมิโดริยะ อิซึคุหรือเดกุที่เรารู้จักเป็นอย่างดี เขาเป็นพระเอกจาก My Hero Academia ในภาคหลักนะครับ เป็นเด็กหนุ่มที่เกิดมาไม่มีอัตลักษณ์แต่วันหนึ่งเนี่ยก็ได้พบกับออไมฮีโร่อันดับหนึ่งตลอดกาลแล้วก็ได้รับอัตลักษณ์มาจากออไมซึ่งมีชื่อว่า One for All จนทำให้ความฝันของเดกุกลายเป็นจริง เขาสามารถเข้าเรียนที่โรงเรียน UA ต่อสู้กับวายร้ายมากมาย จนได้กลายเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกตลอดกาลความคล้ายคลึงกันอย่างแรกครับ ทั้งโคอิจิและเดกุเนี่ยต่างก็มีจุดเริ่มต้นที่แสนเรียบง่ายเหมือนกันนะครับ โคอิจิเคยใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นโปรฮีโร่มืออาชีพ แต่เขาเนี่ยกลับยอมแพ้ความฝันของเขาไปนะครับ เพราะความกดดันในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนค่าใช้จ่าย เป็นปัจจัยสำคัญเช่นกันนะครับ แม้ว่าปัจจัยหลักที่จะทำให้โคอิจิไม่ได้ไปเรียนโรงเรียนฮีโร่เนี่ยเป็นเพราะว่าระหว่างวันไปสอบเข้าโรงเรียนฮีโร่เขาได้หยุดกลางทางแล้วก็ไปช่วยเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจมน้ำจึงทำให้เขาไปสอบไม่ทันแล้วก็ไม่ได้เข้าโรงเรียนฮีโร่แต่โคอิจิก็ตั้งคำถามกับตัวเองมาตลอดนะครับว่าคนอย่างเขาเนี่ยจะเป็นโปรฮีโร่มืออาชีพได้หรือเปล่า อัตลักษณ์ของเขาที่ดูจะไม่ใช่ความสามารถที่จะทำลายล้างอะไรได้เลย มันจะช่วยใครได้จริงหรอ ซึ่งคล้ายคลึงกับเดกุนะครับแต่ต่างกันตรงที่เดกุเนี่ยคือเกิดมาไม่มีอัตลักษณ์เลย แล้วเดกุก็ถูกเยาะเย้ยถูกแกล้งจากเพื่อนในสมัยเด็กนะครับเรื่องความฝันที่เขาอยากจะเป็นฮีโร่ชื่นชอบออไมแต่เกิดมาไม่มีอัตลักษณ์มันจะเป็นไปได้ยังไง ทั้งคู่เนี่ยมีจุดเริ่มต้นที่คล้ายคลึงกันในตรงนี้นะครับเพราะว่าไม่มีข้อได้เปรียบใดๆในสังคม เป็นคนที่ต้นทุนต่ำทั้งคู่ เลยทำให้การเดินทางของตัวละครอย่างเดกุกับโคอิจิเนี่ยมีความเหมือนกันก็คือสามารถสร้างแรงบันดาลใจได้นั่นเอง ความคล้ายคลึงกันอย่างที่2ครับก็คือทั้งคู่เนี่ยมีจิตใจสาธารณะเหมือนกันชอบช่วยเหลือคน โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะครับอย่างโคอิจิเนี่ยก็มักจะออกไปทำความสะอาดเก็บขยะช่วยเหลือคนในเมืองของตัวเองโดยไปในฐานะฮีโร่นอกกฎหมายนะครับผมซึ่งเขาทำทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่เพราะอยากได้ชื่อเสียงหรือคำชมเชยแม้ว่าคนแถวนั้นเนี่ยจะชื่นชมเขานะครับเรียกว่าแบบมีน้ำใจแมนเช่นเดียวกับเดกุนะครับที่เสี่ยงชีวิตหลายต่อหลายครั้งเพื่อช่วยเหลือคนอื่นอย่างในมังงะ My Hero Academia ตอนแรกแม้เดกุจะไม่มีพลังพิเศษอะไรเลยก็วิ่งเข้าไปแบบไม่คิดหน้าคิดหลังเพื่อเข้าไปช่วยเพื่อนอย่างบาคุโกจากการถูกวิลเลนจับตัวซึ่งตรงนี้ทั้งสองคนเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงเป็นอย่างมากนะครับก็คือแบบชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านชอบช่วยเหลือคนอื่นซึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นลักษณะนิสัยที่ฮีโร่ส่วนใหญ่เนี่ยควรจะมีแต่ว่าถ้าเกิดดู My Hero จริงๆเนี่ยฮีโร่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีลักษณะนิสัยแบบนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับก็เรียกได้ว่าต้องเป็นระดับตัวเอกหรือตัวละครเด่นๆเท่านั้นที่จะมีจิตใจที่แบบอยากช่วยเหลือคนอื่นซึ่งทั้งเดกุและโคอิจิต่างก็มีจุดนี้ร่วมกันความคล้ายคลึงกันอย่างที่3ครับทั้งคู่เนี่ยได้รับคำชี้แนะซึ่งเรียกว่าอาจารย์ก็ได้นะทำให้พวกเขาเนี่ยเติบโตแล้วก็พัฒนาตัวละครมาเรื่อยๆนะครับอย่างโคอิจิก็ได้รับคำชี้แนะจากนัคเคิลดัสเตอร์ฮีโร่นอกกฎหมายสุดแข็งแกร่งนะครับซึ่งไม่มีอัตลักษณ์นะแต่ว่าเขาเนี่ยสอนโคอิจิในการต่อสู้ใช้อัตลักษณ์ทำให้โคอิจิแข็งแกร่งขึ้นนะครับเช่นเดียวกับเดกุที่ได้เจอกับออไมฮีโร่อันดับหนึ่งที่เขาชื่นชอบได้รับวันฟอออจากออไมได้รับการฝึกฝนทำให้เดกุแข็งแกร่งขึ้นซึ่งนี่คือสิ่งที่เหมือนกันนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยได้รับการให้คำปรึกษาจากอาจารย์ของตัวเองผลักดันทำให้พวกเขาเปลี่ยนสถานะของตัวเองจากเป็นคนที่ด้อยกลายเป็นคนที่เปลี่ยนจุดนั้นให้กลายเป็นความแข็งแกร่งและอีกสิ่งหนึ่งที่ผมว่ามีความคล้ายคลึงกันอยู่นะครับก็คือนัคเคิลดัสเตอร์เนี่ยไม่มีอัตลักษณ์แต่เขาไม่ใช่ว่าเกิดมาไม่มีอัตลักษณ์เขาเคยมีอัตลักษณ์มาก่อนแต่โดนขโมยไปซึ่งก็คล้ายๆกับออไมเช่นกันนะครับแต่ออไมไม่ได้โดนขโมยพลังแต่ว่ามอบพลังของตัวเองให้กับลูกศิษย์ทำให้อาจารย์ของทั้งเดกุและโคอิจิเนี่ยต่างก็ไร้อัตลักษณ์ทั้งคู่ต่อมาก็จะเป็นสิ่งที่แตกต่างกันนะครับซึ่งอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นสถานะของทั้งคู่ที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงมิโดริยะหรือเดกุนะครับเป็นนักเรียนโรงเรียน UA ซึ่งเป็นโรงเรียนฮีโร่นะครับแล้วเรียนจบมาก็มีใบประกอบอาชีพเป็นฮีโร่อย่างถูกกฎหมายซึ่งใน My Hero Academia คนที่จะได้รับอนุญาตให้ใช้อัตลักษณ์ในที่สาธารณะมีเพียงแค่ผู้ที่เป็นฮีโร่หรือมีใบประกอบอาชีพนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีใบประกอบอาชีพในการเป็นฮีโร่เนี่ยก็จะถือว่าผิดกฎหมายทั้งหมดเลยแค่ใช้อัตลักษณ์ออกมาในที่สาธารณะซึ่งโคอิจิเนี่ยแตกต่างกับเดกุตรงนี้นะครับเดกุอย่างที่บอกว่ามีใบอนุญาตอยู่ในระบบของฮีโร่อย่างชัดเจนนะครับผมถูกกฎหมายส่วนโคอิจิเนี่ยเป็นฮีโร่นอกกฎหมายที่เรียกว่าวิจิแลนเต้นะครับเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมที่ไม่มีใบประกอบแต่ว่าเขาเนี่ยออกมาช่วยเหลือผู้คนก็คือทำความดีเหมือนกันแหละแต่ว่าโคอิจิไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายเพราะว่าโคอิจิไม่ใช่ฮีโร่ สถานะของโคอิจิจริงๆแล้วเนี่ยมันแทบจะไม่ต่างจากพวก villain เลย เพราะว่าเวลาที่โคอิจิทำหน้าที่เป็นวิจิลันเต้เนี่ยก็คือมีการใช้อัตลักษณ์ในที่สาธารณะ มีการโจมตีคนอื่นก็คือพวกผู้ร้าย ซึ่ง villain มันก็เหมือนกันใช้อัตลักษณ์ในที่สาธารณะใช้พลังในการโจมตีคนอื่น แต่จะต่างกันตรงที่พวกฮีโร่นอกกฎหมายพวกนี้คือทำความดีนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็เป็นความต่างที่ค่อนข้างชัดเจนระหว่าง 2 ตัวละครนี้นะครับ เดกุเนี่ยเป็นผู้ที่รักษากฎนะครับ ส่วนโคอิจิเป็นผู้ที่แหกกฎ ความแตกต่างกันอย่างที่ 2 ก็คืออัตลักษณ์ของทั้งคู่นะครับผม ซึ่งความสามารถหรือพลังของทั้งคู่เนี่ยคือแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง โคอิจิมีอัตลักษณ์คือ Slide and Glide นะครับผมเป็นอัตลักษณ์ที่สามารถลื่นไถลไปตามพื้นตามกำแพงตึกต่างๆ ได้ แล้วในช่วงหลังๆเนี่ยก็คือบินได้ในจังหวะสั้นๆ มีปล่อยคลื่นกระแทกออกมาจากฝ่ามือ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอัตลักษณ์ที่ทรงพลังไม่ได้เป็นสายแบบต่อสู้โดยตรง แต่ว่าจะเน้นความคล่องตัวมากกว่า ส่วนเดกุของเราเนี่ย One for All แน่นอนครับเป็นอัตลักษณ์ที่โหดเทพที่สุดในโลกแล้วนะครับผมนอกจากจะมีพละกำลังแบบ superpower ต่อยทุบทำลายกำแพงทุบตึกโลกสะเทือน ยังมีอัตลักษณ์ของรุ่นก่อนๆเนี่ยแฝงอยู่ใน One for All อีกนะครับ ถ้าเกิดว่าพูดกันถึงเรื่องพลังระหว่างเดกุกับโคอิจิเนี่ยคือแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยนะครับเดกุเทพกว่าเยอะ และความแตกต่างกันอย่างที่ 3 ครับเนื้อเรื่องทั้งคู่แตกต่างกันเป็นอย่างมากนะครับโคอิจิเนี่ยเขาอยู่ในระดับแบบเป็นฮีโร่ข้างถนน ปกป้องคนจากพวกจิ๊กโก๋นักเลง พวกค้ายาเสพติด เรื่องราวในวิจิเลนเต้จะไม่ได้เป็นสเกลที่มันใหญ่ระดับแบบเท่ากับใน My Hero ภาคหลัก ดังนั้นโคอิจิเนี่ยเลยมีภาพลักษณ์เหมือนฮีโร่ที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่แถวบ้านช่วยเหลือทำความดีอะไรประมาณนี้ ส่วนเดกุเนี่ยจะเป็นสเกลระดับปกป้องโลกนะครับ เพราะว่าศัตรูที่เดกุเจอคือ One for All วายร้ายอันดับหนึ่งของโลก ถ้าเปรียบเทียบก็คือโคอิจิเนี่ยเป็นระดับท้องถิ่นนะครับ ส่วนเดกุเป็นระดับโลก ซึ่งนี้ก็คือความเหมือนความต่างบางส่วนของตัวละครเดกุพระเอกจาก My Hero Academia ภาคหลักกับโคอิจิพระเอกจาก My Hero Academia วิจิลันเต้นะครับผม ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ต่างเป็นตัวละครที่ผู้คนชื่นชอบ เพราะว่ามีความคล้ายกันหลายอย่างนะครับ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าเป็นผู้ที่มาจากจุดเริ่มต้นที่คล้ายๆกัน แล้วก็ดำเนินเรื่องราวไปในแบบของตัวเองตามขนาดหรือว่าสเกลของเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ